แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นของ วัชระเพชรทองนะคะที่เอารูป ท่านนายกทักษิณเนี่ยเล่นน้ำอยู่กับหลาน แล้วก็บอกว่าพูดเป็นทำนองว่าเนี่ยเขาไม่ได้ป่วยนะคะเขายัง มาอะไรอยู่กับ เขาเรียกว่าอะไรนะยังมาเล่นน้ำอยู่กับหลานอยู่เลย ขอบคุณหนึ่งแชร์ค่ะพอขอบคุณคุณยงยุทธนะคะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ที่ฉันบอกว่า วันนี้เนี่ยตัวของ ท่านท่านทักษิณเนี่ยนะคะก็คือได้กลับบ้านแล้ว ดังนั้นเนี่ยดิฉันเนี่ยนะคะในฐานะคนที่คือเห็นเรื่องมาโดยตลอดแล้วรู้สึกว่ามันเกินไปมันเล่นกันถึงขนาดที่ว่าแบบ คือแต่ก่อนเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในประเทศนะคะก็ใส่ร้ายป้ายสีเขาต่างๆนานาวันนี้เขาได้กลับมาอยู่ในประเทศแล้วมันยังไม่จบ ทำไมคุณไม่ไปแฉเรื่องการทุจริตทำไมคุณไม่ไปเดินหน้า นะคะทำสิ่งที่มันได้ประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชน เพราะวันนี้ประเด็นของทักษิณเนี่ยนะคะแม้แต่ตัวพ่อตัวแม่พันธมิตรกปปสเนี่ยเขาก็วางลงแล้ว นะมันไม่ต้องมานั่งคิดหรอกว่าเขาอยู่จริงไม่อยู่จริงเขาป่วยจริงหรือไม่ไม่ป่วยจริงคือใจมึงต้องทำด้วยอะไร แล้วไปเอารูปมามาเนี่ยนะคะแล้วฉันถามว่าถ้ามันไม่เป็นความจริงรูปนั้นเนี่ยจริงๆมันเป็นของปีหกสี่หกสามหรือหกสี่ถ้าดิฉันจำอ่าดิฉัน จำพศเนี่ยอาจจะจำคาดเคลื่อนไป แล้วคุณจะเอามาเล่นตรงนี้นะคือทำไมคุณไม่หาข้อมูลให้ดีๆอ่ะ หรือสักแต่ว่าพอเห็นเป็นทักษิณขึ้นมาคนก็ไม่ได้ดูแล้วค่ะว่ามันลงวันที่เท่าไหร่ นะคะคือมันจะเกลียดกันอะไรขนาดนั้นแล้วประเทศชาติมันไม่ต้องไปไหนกันเลยหรือไง เอาที่สบายใจนะที่ฉันบอกเลยแล้วฉันก็แนะนำเลยนะคะบอกว่ามันควรมีการฟ้อง เพื่อให้เกิดอ่าบรรทัดฐานเพื่อให้เกิดมาตรฐานบ้างว่าใช่มันเป็นภาพเก่าค่ะ นะคะ คือคือคือทำไมต้องการอะไรเหรอชนะ คุณทำอะไรเขาไม่ได้คุณก็เล่นวิธีนี้เอางั้นเอาเอาเอางี้ดีกว่า แล้ววิธีสกปรกแบบนี้นะคะเมื่อไหร่จะเลิก พรรคเหลืออยู่ยี่สิบห้าเก้าอี้เนี่ยนะคะยังยังยังอยากจะให้มันได้ยี่สิบห้าเก้าอี้เหมือนเดิมไหมอ่ะในการเลือกตั้งครั้งต่อไปอ่ะ ที่เล่นการเมืองแบบนี้มึงมึงว่างมากเหรอ นะถ้าจะคือถ้าจะฟ้อง หรือจะทำอะไรเนี่ย ก็เอาให้มันเป็นจริงเป็นจังก็เอาให้มันแบบเออมันก็ยังรู้สึกว่า ตั้งใจทำ นะคะ วัชระเพชรทอง นะคะ แฉรูปทักษิณเสวยสุข ถามสระน้ำอยู่ชั้นไหนของโรงพยาบาลตำรวจ ดิฉันอยากให้คุณทักษิณนะคะหรือใครที่ ตรงนี้นะคะดิฉันบอกว่าเอาเอาเอาสักทีเถอะ มันมันเยอะ นะคะ ต้องเอาสักที คือเล่นกันรังแกกันเนี่ยนะคะทั้งพี่ทั้งน้องโดนพวกคุณเนี่ยทำจน จะไปทำข้าวนี่ก็เป็นประชาธิปัตย์นะคะ แล้วตอนที่มีการเลือกตั้งเนี่ยปีห้าสี่เนี่ย ก็ประกาศบอยคอตการเลือกตั้ง นะคะ คือ เล่นการเมืองจนกระทั่งวันนี้เหลือแค่ยี่สิบห้าเก้าอี้ก็ก็ยังยังไม่เลิกเล่น นะคะดิฉันบอกว่าจัดการสักทีเถอะมันมันไม่ไหวแล้วล่ะถ้าแบบนี้นะคะ ถ้าปล่อยให้เล่นกันอยู่อย่างเนี้ย คือรูปเนี่ยเขาก็มีนะคะอุ้งอิงเนี่ยไปโพสต์ไว้ในอ่า นะคะ อุ้งอิงเขาโพสต์เอาไว้ นะคะเขาก็มีวันที่บอกนะคะ มีการบอกว่า เลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าสบายเฉิบเลยมึง นะคะแล้วอีกคนก็บอกว่าป่วยใกล้ตายแล้วไม่ใช่เหรอ อันนี้มันเป็นความเสียหายนะคะ ดิฉันบอกว่าถ้าเกิดปล่อยไว้อย่างนี้เรื่อยๆเนี่ย มันจะลามปามไปจนถึงไหน และไอ้คนที่เกลียดเนี่ยมันก็ไม่สนใจแล้วว่าเป็นภาพเก่าภาพใหม่ ก็คือได้โอกาสเพราะว่าเอาไปแขวนด่ากันสบายใจเฉิบ และยิ่งมีคนพยายามที่จะบอกเออจะไปเอ่อดูว่าอยู่อยู่หรือเปล่าที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนู่นนี่นั่น นะคะ จัดการสักทีเถอะค่ะรวมทั้งนะคะสื่ออย่างอมรินทร์ด้วย คือทำไมคุณไม่ดูก่อนน่ะ ว่าอันนี้มันเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่าคุณเป็นสื่อภาษาอะไรวะ จะเล่นคือแบบพูดง่ายๆว่าจะเล่นขอเอ่อขอให้ฉันได้เล่นขอให้ฉันได้มียอดไลค์ขอให้ฉันได้มีเรตติ้งเหรอ อย่างนี้จะเรียกว่าตัวเองว่าสื่อ นะคะ คือจะเกลียดจะรักก็ไว้ในใจได้ไหมอ่ะมึงทำแบบนี้แล้วตัวตัวมึงเองดูดีแค่ดูดีนักเหรอ นะคุณต้องจัดการนะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเล่นกันแบบนี้แล้วก็พวกเขาก็เชื่อ เขาไม่สนใจแล้วก็ไม่หาข้อมูลด้วย ของวัชระเพชรทองเนี่ยนะคะดิฉันต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่า ความจริงเนี่ยหลังจากที่การเลือกตั้งเสร็จสิ้นลงเนี่ยพวกเขาก็อยู่กันปกติก็คือ ถ้าจะไม่อยากคือเหมือนกับเรา เหมือนกับดิฉันเนี่ยนะคะในช่วงของตั้งแต่ปีห้าสามมาเนี่ย เราก็เล่นงานพรรคเขาแหละ นะเราก็ด่าเขาประจำแหละอ่ะ ยอมรับ พอมาตอนหลังเลือกตั้งสิบสี่พฤษภาแล้วเนี่ย เขาก็เงียบแล้วก็มาช่วงของชวนตอนที่พูดเรื่องอ่าประเทศจังหวัดตัวเองเนี่ยนะหรือภาคของตัวเองเนี่ยไม่ได้รับงบประมาณเพราะถูกกลั่นแกล้งจากสองพี่น้องนู่นนี่นั่นอ่ะเราก็พูดไปทีหนึ่งแล้ว วันนี้วัชระเพชรทองเอารูปของคุณทักษิณที่เล่นน้ำกับหลานสาวนะลูกของอุ๊งอิ๊งเนี่ย ในสระว่ายน้ำเนี่ยซึ่ง เรื่องนี้มันเกิดที่ดูไบตอนปีหกสี่ เอามาใส่ร้ายป้ายสีทำให้คนเข้าใจว่า ตอนนี้ทักษิณไม่ได้ป่วยจริง ไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลหรอกอยู่ที่บ้าน นะเลี้ยงหลานอยู่กับบ้าน ซึ่งดิฉันจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะกรณีของคุณทักษิณเนี่ย คุณทักษิณฟ้องใครไม่ได้นะคะเมื่อก่อนนะ เพราะว่ามันมีกฎหมาย นะคะซึ่งเป็นกฎหมายที่คณะรัฐประหารนี่เขาออกมา หลังจากที่คุณทักษิณเนี่ยลี้ภัยไป ระบุว่าใครจะฟ้องใครต้องมาฟ้องด้วยตนเองเพราะฉะนั้นทักษิณเขาก็เลยไม่ได้ฟ้องใครเพราะเขาเข้าประเทศไม่ได้อยู่แล้วไง นะคะคุณวัชระนะลืมไปเขาว่าตอนนี้คุณทักษิณเขากลับมาแล้ว และเขาก็อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจด้วย เหตุเกิดที่ไหน เจ้าทุกข์ก็รับรู้เรื่องที่นั่น ให้แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษที่ที่เอ่อเขาเรียกอะไรนะที่สถานีนั้นๆเลย ดิฉันถึงได้บอกว่าต้องจัดการแบบนี้คือคุณเล่นกันแบบนี้ได้ยังไง ต่อให้มองภาพนะโดยที่ไม่ต้องมีคำบรรยายก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ เพราะตอนนี้น้องที่ทานน่ะโตโตกว่านี้มากตอนนั้นยังเด็กๆอยู่เลยใช่ ตอนแล้วตอนนั้นคุณทักษิณก็ยังดูแข็งแรง นะคะ ดังนั้นเนี่ยฉันบอกว่าหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ ถ้าไม่เล่นงาน นะคะก็จะมีเรียงแถวกันเข้ามาอีก ที่จะมาป่วนที่จะมาจัดการที่จะมาใส่ร้ายกันแบบนี้นะคะ หลักฐานชัดขนาดนั้นนะ แล้วหลายกระทงด้วยค่ะ ผิด พี ดี พี เอ นำเข้าข้อมูลเท็จ ร่วมแล้วก็ทำเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะนำเข้าข้อมูลเท็จแล้วยังได้หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาโทษจะหนักกว่าอีกด้วย และถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับกรมราชทัณฑ์อยากจะเป็นโจทก์ร่วมกับคุณทักษิณ วัชระหนาวนะคะ เพราะต้นทุนชื่อเสียงของผู้เสียหายทั้งสามคน คือนะคะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติกับกรมราชทัณฑ์ เพราะเท่ากับ คือถ้าโทนี่ไปเล่นน้ำกับหลานจริง ไม่ได้ป่วยจริง นะคะกรมราชทัณฑ์จะตอบประชาชนยังไง แล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะว่ายังไง ดังนั้นดิฉันบอกว่าวันนี้นะคะเรื่องของการหมิ่นประมาทรวมทั้งพวกที่มาปากแจ๋วในในในเวลาที่ดิฉันไลฟ์สดเนี่ย มีคนที่อาสาแล้วด้วยนะคะจะทำให้ ไม่ใช่ดิฉันไม่ได้หูเดียวกระเทียมลีบมีค่ะ ทนงทนายมีแต่ว่าไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่ณวันนี้ถ้าเกิดว่ามาด่าดิฉันเสียหายหรือใช้ถ้อยคำที่หยาบคาย ประทานโทษนะคะ เตรียมเงินไว้ด้วย ดูเงินในกระเป๋าก่อนนะคะจะมาปากแจ๋ว นะถ้าวันๆมีแต่เงินซื้อข้าวกินก็ไม่ต้องมาเสือกค่ะไม่ต้องมาพูดมาก เอาวันนี้ฉันบอกเลยค่ะเพราะว่าเหลือจะทนจริงๆมันเป็นหาอะไรกัน การที่เราจะมาเชียร์พรรคเพื่อไทยเนี่ยผิดเหรอ กูเลือกพรรคเพื่อไทยกูจะไปเชียร์พรรคอื่นกูก็บ้าแล้ว นะคะแต่เราไม่ได้เคยไปละลานนะพวกคุณเนี่ยแต่ละคนเนี่ยฉันไม่เคยรู้จักเลย นะเสนอหน้าเข้ามาแล้วก็มาด่าเสียหายหยาบคายๆพ่อแม่ไม่ได้สั่งสอนเหรอคะ ฮะ นี่อันนี้อันหนึ่งแล้วนะคะทีนี้ นะคะ กรณีอย่างนี้เนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าตอนที่มันมีการแจกเงินประชาชนเนี่ยนะคะ แจกเงินหนึ่งหมื่นบาทกลัวกันจ้างตะลุงตุงแชร์โอ้โห นะอยู่กันไม่เป็นสุขเลยปานไส้เดือนถูกขี้เถ้า แต่เจ็ดแปดปีที่ผ่านมานะคะเป็นหาอะไรกันไม่เห็นแล้วคะว่าเขาก็กู้มาแจกเหมือนกัน แจก แจกมาแปดปีไม่มีใครด่า นะคะ เขาจะแจกแค่หกเดือนโอ้โหจะตายหงตายหากัน